Super God Gene ตอนที่ 2311 ไม่สมบูรณ์ ไปเวยขมวดคิ้วและรวบรวมพลังไปไว้ที่หมัดของเธอ เธอกำลังจะใช้หมัด Extreme King แต่ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกแน่นที่รอบๆเอว แขนที่แข็งแรงจับเอวของเธอและดึงเธอไปด้านหลัง หานเซินออกมายืนตรงหน้าไปเวยดวงตาของเขาดูกระจ่างใส และมีดเขี้ยวผีสิงของเขาก็เต็มไปด้วยมีดลมปราณสีม่วงดำ เขาฟันมีดขึ้นไปปะทะกับมีดของไปอูฉาง ไปเวยที่ยืนอยู่ด้านหลังของหานเซินตะโกน ระวังด้วย ร่างกายแห่งราชันภูตผีของเขาโจมตีได้ทั้งกายภาพและวิญญาณพร้อมๆกัน อย่าได้ปล่อยให้เขาเข้าใกล้เจ้าได้ หลังจากนั้นมีดของไปอูฉางก็ลงมา หามีดเขี้ยวผีสิงของหานเซินแต่มีดของไปอูฉางดูเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นรูปธรรม มันทะลุผ่านมีดของหานเซินไป ร่างกายของไปอูฉางเองก็ทะลุผ่านมีดเขี้ยวผีสิงและพลังเขี้ยวมาเช่นกัน เขาพุ่งเข้ามาฟันใส่หานเซินราวกับว่าเป็นผีจริงๆ เปลวไฟที่เยือกเย็นเยือกกำลังจะสัมผัสกับมือของหานเซิน หานเซินหลีตาและเคลื่อนไหวขณะที่ยังจับเอวของไปเหวยเอาไว้ เขา teleport ออกไป แต่ไปอูฉางนั้นรวดเร็ว เขาฟันเข้าใส่หานเซินจากด้านหลังอีกครั้ง ครั้งนี้หานเซินไม่ได้หลบ เขาใช้มีดของตัวเองฟันเข้าไปปะทะกับมีดของไปอูฉาง ไปเหวยสับสน หลังจากที่ได้เห็นการโจมตีของไปอูฉาง หานเซินก็ควรจะรู้ว่าร่างกายแห่งราชันภูตผีของไปอูฉาง ไม่สามารถต่อกรได้ด้วยอาวุธธรรมดาธรรมดา มีดของเขาไม่สามารถรับการโจมตีของไปอูฉางได้ เคร่ง มีดทั้งสองปะทะกันทำให้เกิดเสียงแหลมของโลหะ ดวงตาของไปเหวยเบิกกว้างอย่างไม่อยากจะเชื่อ เนื่องจากการโจมตีของไปอูฉางถูกป้องกันได้สำเร็จ นั่นเป็นไปได้ยังไง ไปเหวยตกตะลึง ในครั้งแรกหานเซินป้องกันการโจมตีจากร่างกายแห่งราชันของไปอูฉาง ล้มเหลวไม่เป็นท่า แต่ครั้งนี้มันดูเหมือนจะได้ผล ไปอูฉางเองก็ประหลาดใจเช่นกัน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ดูตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม หานเซินวางไปเหวยกับพื้น และใช้วิชามีดต่อสู้กับไปอูฉาง เขาเคลื่อนที่ไปมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการโจมตีของไปอูฉาง ไม่นานการต่อสู้ที่ดุเดือดก็ดึงดูดความสนใจของคนที่อยู่ใกล้เคียง พวกเขาสัมผัสได้ถึงพลังประหลาดของไปอูฉาง ร่างกายแห่งราชันภูตผีของไปอูฉาง เป็นที่รู้จักกันอย่างดี และผู้คนก็สัมผัสได้ถึงพลังของมัน จากระยะที่ไกลออกไป ไปอูฉางนั้นบ้าไปแล้ว ครั้งนี้ใครเป็นคนที่โชคร้าย ร่างกายแห่งราชันภูตผีนั้นน่ากลัวเกินไป มันมีสสารที่ไม่มากนัก ที่จะทำร้ายไปอูฉางได้ แม้แต่คู่ต่อสู้ระดับราชันก็หยุดเขาไม่ได้ แน่นอนอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นท่านพ่อคงจะไม่รักเขาถึงขนาดนี้ หลายคนเข้ามายืนใกล้ๆกับเขตการต่อสู้ พวกเขาอยากจะเห็นว่าใครกันคือคนที่โชคร้ายมากพอที่จะดึงดูดความสนใจของไปอูฉาง ไปสั่งหลังสัมผัสได้ถึงการเปิดใช้งาน ร่างกายแห่งราชันภูตผี ซึ่งทำให้เขาขมวดคิ้ว มันมาจากด้านหลังของพวกเรา นั่นหมายความว่าไปเหวยคือคนที่กำลังต่อสู้อยู่กับไปอูฉางอย่างนั้นหรือ หลังจากนั้นไปฉางหลังก็บอกให้องครักษ์ตามเขากลับไป เจ้าคนที่ไปอูฉางกำลังต่อสู้ด้วยนั้นเป็นใครกัน มีดของเขาป้องกันร่างกายแห่งราชันภูตผีได้อย่างนั้นหรือ คนของราชวงศ์หลายคนถูกดึงดูดให้เข้ามาใกล้ พวกเขาแปลกใจเมื่อได้เห็นการต่อสู้ระหว่างหานเซินและไปอูฉาง พลังบางอย่างสามารถโต้ตอบร่างกายแห่งราชันภูตผีได้ แต่มันมีอยู่น้อยนัก มันถือเป็นอะไรที่น่าประหลาดใจ ที่ดยุคคนหนึ่งสามารถป้องกันร่างกายแห่งราชันภูตผีได้ และเขาก็ดูไม่ได้เสียเปรียบต่อไปอูฉางอีกด้วย นั่นเป็นภาพที่ไม่ปกติ เมื่อไปฉางหลังเห็นการต่อสู้ เขาก็ตกตะลึงเช่นกัน เขาขมวดคิ้วและพูด วิชามีดเขี้ยวดาบของรีเบสมีพลังทำลายล้างที่สุดยอด แต่มันไม่ควรจะใช้ได้ผลกับร่างกายแห่งราชันภูตผี หานเซินป้องกันร่างกายแห่งราชันภูตผีได้ยังไงกัน นี่มีดของเขามีธาตุพิเศษบางอย่างอย่างนั้นหรือ ราชวงศ์คนอื่นก็คิดเหมือนกัน มีเพียงแค่ไปเหวยและไปอูฉางที่รู้ว่ามีดของหานเซินไม่ใช่สิ่งที่จะป้องกันร่างกายแห่งราชันภูตผีได้ คนอื่นๆที่เพิ่งจะมาถึงไม่สามารถระบุถึงความแตกต่างได้ ในตอนนี้หานเซินไม่ได้ใช้พลังเขี้ยวที่บริสุทธิ์ แต่เขาผสมผสานเทคนิคอย่างหนึ่งเข้าไป เขาผสมพลังเขี้ยวกับพลังจากเรื่องราวของยีน พลังเขี้ยวไม่สามารถสัมผัสไปอูฉางได้ด้วยตัวมันเอง แต่ด้วยการรวมเข้ากับพลัง Eternity ของเรื่องราวของยีน พลังเขี้ยวก็สามารถฟันถูกร่างกายแห่งราชันภูตผีได้ และยุคคนนี้เป็นใครกัน ราชวงศ์หลายคนตกตะลึง ไม่เพียงแค่หานเซินจะสัมผัสร่างกายแห่งราชันภูตผีได้เท่านั้น แต่พลังและวิชามีดของเขายังทัดเทียมกับไปอูฉาง เทคนิคการเคลื่อนไหวของเขาดูประหลาด แต่ไปอูฉางดูเหมือนจะยากลำบากเมื่อต่อสู้กับเขา การเคลื่อนไหวของหานเซินดูเบาหวิว มีดเขี้ยวผีสิงของเขากวัดแกว่งอย่างเอ้อระเหยราวกับว่ากำลังเต้นระบำ แต่ทุกครั้งการเคลื่อนไหวนั้นแม่นยำและเด็ดขาด มันทำให้ไปอูฉางรู้สึกราวกับว่า เขาไม่สามารถใช้พลังได้มาก วิชามีดของเขาดูเหมือนกับวิชาของรีเบส แต่การเคลื่อนไหวของเขาดูแตกต่างออกไป มันดูเป็นบางสิ่งที่เห็นได้จากปราสาทนภา Extreme King เต็มไปด้วยยอดฝีมือ ดังนั้นพวกเขาจึงระบุเทคนิคที่หานเซินใช้อย่างง่ายดาย หานเซินได้รวบรวมวิชามีดเขี้ยวดาบเข้ากับวิชามีดใต้นภา แต่เนื่องจากวิชาใต้นภาเพิ่งจะถูกแก้ไข ดังนั้นน้อยคนนักที่จะเคยเห็นมันมาก่อน แต่ถึงอย่างนั้นคนของ Extreme King ก็สามารถคาดเดาได้ว่ามันเป็นวิชาที่มาจากปราสาทนภายอดเยี่ยมดยุคคนนี้มาจากที่ไหนกัน วิชามีดของเขาเยี่ยมมากๆ ถ้าพวกเราพูดถึงแค่ความสามารถในการใช้มีดแล้วก็ข้าบอกได้เลยว่าเขาเหนือกว่าไปอูฉาง ดยุคที่แข็งแกร่งขนาดนี้มาจากที่ไหนกัน ราชวงศ์คนไหนกันที่เขาอารักขา ทันใดนั้นหานเซินก็ถอยไปด้านหลัง และฟันมีดเขี้ยวผีสิงออกไปด้านหน้า มีดไหมสีม่วงดำประสานตัวเข้าด้วยกัน และมันเริ่มมัดตัวของไปอูฉาง ร่างกายของไปอูฉางถูกรัดด้วยมีดเส้นไหมของหานเซินเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และถูกตึงอยู่บนอากาศ ไปอูฉางคำรามขึ้นราวกับอสูรและเปลวไฟอันหนาวเย็นก็ลุกโชนยิ่งกว่าเดิมเขาตัดมีดเส้นไหมออกจากร่างกายและพุ่งเข้าไปหาหานเซินอย่างบ้าคลั่งหานเซินยังคงกวัดแกว่งมีดเขี้ยวผีสิงในท่าทีที่เอ้อระเหยมีดเส้นไหมปรากฏขึ้นรอบๆตัวไปอูฉางอย่างต่อเนื่องและมันเหมือนกับว่าใยแมงมุมนับไม่ถ้วนร่วงหล่นมาใส่เขาพวกมันจำกัดการเคลื่อนไหวของไปอูฉางถึงแม้ไปอูฉางจะพยายามระเบิดพลังออกมาเพื่อทำลายมีดเส้นไหมที่พันอยู่รอบๆตัวของเขาแต่เขาก็ไม่สามารถเข้าไปใกล้ตัวหานเซินได้เขาตัดมีดเส้นไหมซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่มันก็คงยังไม่หมดสักทีและตอนนี้เขาก็เริ่มรู้สึกที่จะยากลำบากที่จะระเบิดพลังออกมาเขาสูญเสียพลังที่กักเก็บเอาไว้เรื่อยๆไม่นานหลังจากนั้นเปลวไฟอันหนาวเย็นของไปอูฉางก็เสียเสถียรภาพไปมันดูริบหรี่ขึ้นทุกทีและทำให้ร่างกายที่โปร่งใสของเขากลับมาเป็นรูปธรรมอีกครั้งหานเซินกระตุกมีดเขี้ยวผีสิงในมือและรัดร่างกายของไปอูฉางเอาไว้ครั้งนี้ไม่ว่าไปอูฉางจะพยายามสักแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถทำลายมีดเส้นไหมที่รัดตัวเขาอยู่ได้หลังจากนั้นมีดเส้นไหมก็ถูกจัดใหม่เพื่อห้อยเขากลับหัวกลับหางคนของราชวงศ์ทุกคนดูอึ้งไปครับสำหรับตอนนี้ก็จบตอนไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพจแปลการ์ตูนไว้ด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็มีทีมงานแปลการ์ตูนแปลมังงะแล้วก็ใส่เอาไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะอ่านเรื่องนี้หรือว่าอยากจะได้ ไฟล์อ่านของเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะนับรวมยอด Donate นะครับถ้ายอด Donate ถึงก็เดี๋ยวจะเปิดเป็นกลุ่มให้เข้าไปนะครับก็เดี๋ยวจะมียังไงเดี๋ยวก็จะแจ้งใน community ของ ช่องอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ